สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาทองคำระหว่างวันสามารถเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวก โดยราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกจุดสามศูนย์ บวกขึ้นมา ห้าจุดสามศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ระหว่างวันราคาขยับขึ้นทดสอบระดับสูงสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด และย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วก็ตามการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำยังถือว่าค่อนข้างจำกัด ทั้งนี้แม้ว่านักลงทุนบางรายจะมีมุมมองหรือทัศนคติต่อการเจรจานอกรอบกรอบการประชุมของกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่ประเทศอาร์เจนตินาที่จะเริ่มขึ้นในวันศุกร์ ซึ่งนักลงทุนหวังว่าการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอาจจะทำให้สถานการณ์สงครามการค้าเริ่มมีทิศทางคลี่คลายลง แต่อย่างไรแล้วก็ตามทางด้านนายโรเบิร์ตไลไฮเซอร์ผู้แทนการค้าของสหรัฐระบุว่าเขากำลังพิจารณาเครื่องมือที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มภาษีรถยนต์ต่อจีนสู่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่จีนเก็บต่อรถยนต์ที่ผลิตในสหรัฐ ทั้งนี้โรเบิร์ตไลไฮเซอร์ระบุในการแถลงการวิจารณ์ภาษีในระดับสูงของจีนต่อรถยนต์สหรัฐ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่แสดงถึงความตึงเครียดทางด้านสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน และยังคงสร้างแรงขายกดดันทองคำเมื่อราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง หลังจากประธานธนาคารกลางสหรัฐมีการระบุว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับกลางจนถึงใกล้กับระดับเป้าหมายที่เฟดมีการตั้งเป้าไว้ การส่งสัญญาณดังกล่าวค่อนข้างสร้างความประหลาดใจให้กับนักลงทุน เพราะว่าประธานธนาคารกลางสหรัฐนายโจโรมพาวเวลมีการกล่าวในลักษณะตรงกันข้ามในช่วงเดือนตุลาคม แต่อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนบางรายมองว่าการตีความจากถ้อยแถลงดังกล่าวอาจจะมีการตีความคลาดเคลื่อนไป และยังคงจับตาดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงเดือนธันวาคม เพื่อเป็นปัจจัยชี้นำนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด รวมทั้งเป็นปัจจัยขับเคลื่อนในส่วนของดอลลาร์สหรัฐ ในเบื้องต้นดอลลาร์สหรัฐมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนค่าลง เราจึงส่งผลให้ทองคำมีการขยับหรือดีดตัวขึ้น แต่อย่างไรก็ตามดอลลาร์สหรัฐยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง และนักลงทุนยังคงเข้าซื้อดอลลาร์สหรัฐเพื่อเป็น สกุลเงินปลอดภัยในการป้องกันความผันผวนจากประเด็นสงครามการค้า และการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงกดดันอีกครั้งเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เผยกำลังพิจารณาภาษีรถยนต์ใหม่หลังจาก จี เอ็ม ประกาศปรับโครงสร้าง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐมีการประกาศว่ามีการกำลังศึกษาภาษีใหม่และยืนยันว่า นับตั้งแต่การลดตำแหน่งการว่างงานของพนักงานหรือการปิดโรงงานในสหรัฐของบริษัท จี เอ็ม Motor ในสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เขาจำเป็นต้องมีการทบทวนในส่วนของภาษีต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ครั้งใหม่ ทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวอาจจะไปเชื่อมโยงกับประเด็นการทำสงครามการค้าและการจัดเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ต่อประเทศอื่นๆ ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นแรงซื้อในส่วนของดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย และยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นราคาทองคำ กระตุ้นแรงขายกลับเข้าสู่ตัวตลาดทองคำเช่นกัน ขณะที่ ยู เอส ที อาร์ เล็งพิจารณาขึ้นภาษีรถยนต์นำเข้าจีนก่อนซัมมิตทรัมป์และสีจิ้นผิง นายโรเบิร์ต ไรไฮเซอร์ ผู้แทนการค้าสหรัฐหรือว่า ยู เอส ที อาร์ เปิดเผยกับสื่อวันนี้ว่าสหรัฐจะพิจารณาการปรับขึ้นภาษีรถยนต์จากจีนสู่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ ระดับปัจจุบันที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนการประชุมซัมมิตในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่อาร์เจนตินา สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนจับตาดูการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งหากจีนถูกบีบบังคับในลักษณะดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจและการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนในการประชุมนอกรอบของ จี ยี่สิบ อาจจะเกิดอุปสรรคหรือจะเกิดปัญหาได้เช่นกัน ทั้งนี้นักลงทุนยังคงจับตาดูการส่งสัญญาณและลองดูท่าทีของผู้นำทั้งสองฝ่ายถึงแม้ว่าเบื้องต้นเองจะมีการคาดการณ์ในเชิงบวกว่าการเจรจาหรือการพบกันอาจจะทำให้สถานการณ์สงครามการค้ามีสัญญาณที่คลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางลงได้บ้างก็ตาม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน วาย แอล จี ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก อย่างไรแล้วก็ตามระหว่างวันแม้ราคาทองคำจะขยับหรือดีดตัวขึ้น แต่การเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ไม่กว้างมากนัก ทั้งนี้อาจจับตาดูในส่วนของโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาจะขยับหรือผ่านในส่วนของโซนดังกล่าวได้ไหม ซึ่ง หนึ่งสองสามเจ็ด จะเป็นระดับสูงสุดของเดือนพฤศจิกายน หากราคายังไม่สามารถผ่านหรือยืนได้ อาจเกิดแรงขายหรือการปรับฐานลงมาของราคาอีกครั้ง ดังนั้นแนะนำเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือควบคุมความเสี่ยง อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายที่แนวต้านดังกล่าว แต่หากผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไประดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่หากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงอาจใช้โซนแนวรับในโซน หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อ โดยยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ สำหรับคืนนี้เวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีจะมีการเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลพื้นฐานหรือ Core ซี พี อี ซึ่งตัวเลขดังกล่าวจะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในการดำเนินนโยบายการเงิน ซึ่งแนะนำให้นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยในการชี้นำทิศทางราคาทองคำ และเวลาเดียวกันทางฝั่งสหรัฐยังมีการเปิดเผยการใช้จ่ายส่วนบุคคล รายได้ส่วนบุคคล จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง และช่วงเวลา สี่ทุ่มจะเป็นการเปิดเผยยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขาย